อ่ะอันนี้ให้นาเดียช่วยหมุนกล้องหน่อย
ทีมทีมละเจ็ดทีมละเจ็ดรวมกอเข้าผมพัก
พี่ขอนั่ง
ให้ได้เจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไหนบอลอ่ะ
หกเจ็ดอ่าคนหนึ่งไป
เฮ้ยตีอ่ะ
โอเค
กล้องเขานิ่งอยู่นะมันไม่วูบวาบ ตีแบตมันหัวใจไม่กระชากไง บอลเวลาวิ่งมันพุ่งจิ๊ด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 
เล่นแบดด้วยป่ะ
เล่นแบตกันพี่
เพิ่งเพิ่งตีมาเลยค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงครับ
เพิ่งเพิ่งตีแบตมาเลยเนี่ย
วันเฮ้ยชวนเข้ากวนวันอาทิตย์
ได้ครับที่ไหนครับ
อ๋อ
อ่ามา
วันที่ติดอะไรป่ะ
ไม่
มาเลย
ไอ้วันที่ยังไม่ติดได้เดี๋ยวขอไลน์พี่เขาเลย
เออขอขอธนานนท์ขอธนานนท์
ที่ไหนครับพอธนา
ขอธนานนท์
ขอธนานนท์อยู่ราชพฤกษ์
โอ้โห
โอ้
ไกล
เขาเขาอยู่โซนนู้นไม่อยู่โซนดอนเมือง
อยู่ดอนเมือง
อ๋อโอ้ก็มีมาไกลเหมือนกันเหรอ
อยู่ดอนเมือง มาจากไหนครับพี่
ก็มาจากที่ไกลๆไกลๆก็มาจากไอ้เนี่ย พุทธมณฑลสายสี่
โอ้โห
โห
เออก็มา
ทุ่มเทมาก
เออ
ไม่ไหวไกลไป
เออ ถ้าวันที่สนใจก็สิบโมง
ครับ
อ๋อ
สิบโมงถึงบ่าย
ผมว่าจะมี
เขาเก็บคนละสองร้อยหูตีจนเหนื่อยอ่ะ
ครับ
เออตีจนเหนื่อยอ่ะ
ผมจะมีคอร์ดข้างบ้านไง
เออมาเลย
แล้วมันก็จะมีคือติดบ้านเลยขับรถไปสามนาทีอะไรเงี้ย
เออ ได้
แล้วก็มีคอร์ดที่ทำงาน
อ่าอยากหาเพื่อน
อ่า
หาเพื่อนใหม่ๆ
ครับ
พ่วงกับ นายแบงค์
โอ้ย ระดับนั้นเลยพี่
โอ
อ่ามาเตะส้นุกกันเองกันเอง
ต้องไปแล้วต้องไปแล้ว
ต้องไปละ
เออ
ต้องไปแล้ว
ตีเสร็จเล่นดัมมี่ต่อ อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแล้วแต่เขาจะเล่นมาเลยได้เลยนะ
ไม่เป็นเลยลัมมี่ไม่เป็น
connection เลย
จะลองเข้าเข้ากลุ่มดูไหมล่ะเผื่อ เอาไว้เอาไว้สนใจก่อนแล้วมาบอก
ก็ไว้เผื่อ
ได้ได้ได้
เดี๋ยว add ไลน์
ได้
เดี๋ยวเอาบอลกันเอาบอลกัน
ผมไว้ก็ได้ผมมีไลน์
ได้ครับ
เออ
add ไลน์
เอาบอลกัน
แต่ว่าไหนที่อยากตีผมพี่ทักมาหาผมก็ได้เดี๋ยวผม
โอ้นี่กวนแบตจะมากวนแบตมาเตะอยู่สองคนสองคนเลย
นี่แฟนเขานี่โปรเลย
มา
นักแข่ง
แล้ว
มาเลย
เลยแบบนักแข่งเลย
ก็ตีอยู่
มาเลยมาเลยอยากเจอโปอ่ะ
ได้ได้
เอ้
เมื่อกี้ดูเล่นนักแข่ง
ย
เออ
เลย
เล่นคู่พี่ก็ได้นะตีถ้าจะไปตีเนี่ย
ฮะ
มาเลยอยากเจอเอาเอาเอาแบบน้องเมย์มาเลยได้ไหม
เดี๋ยวพาไปเล่น คู่พี่
ไม่ได้ชนก
เอออยากน้องเมย์อยากเจอน้องเมย์
เพราะว่าแบบตีกับคนใหม่ๆมันสนุกกว่าไง
เออได้เพื่อน
ไม่รู้ทางไง
ร่วมกับนายแบงค์อะไรเงี้ย
ผมว่าเพิ่งผมเพิ่งผ่าหลังมาพี่หมอนรองกระดูกปิ้น
อาจารย์
แล้วก็จากฟุตบอลนี่แหละ
อุ้ย
แล้วทีนี้ก็กลับมาก็เลย แยงแยงบอลก็เลยไปหันไปตีแบดเพิ่งก็ตีได้สองมันไม่เกินสองเดือนนะพี่กลับไปฟื้นใหม่
แบตแบตนี่เราเราเล่นได้ยันแก่
ใช่ผมว่ามันยืนระยะได้ดีกว่า
มันไม่มันไม่เออไม่เจ็บ
สองสามเก้ามันตีตบแล้ว
ใช่อย่างบอลเนี่ยไม่รู้จะผมจะเตะได้เมื่อไหร่แต่สนามสิบเอ็ดคนผมก็เล่นไม่ได้แล้วบอล
พี่อายุเท่าไหร่ครับต้นที
ห้าห้าแล้ว
โอ้แข็งแรงมาก
วิ่งได้หายถ้าแซมเสียพ่อน
ห้าห้าแล้ว แต่สนามที่ผมเล่นผมเล่นไม่ได้เลยนะผมรู้เลยเล่นผมโอ้โหร่างกายนี่
เนี่ยตรงนี้ผมทำไม่ไหวเนี่ย
เจ็บ เอาแค่นี้พอได้
ผมเล่นแบบฟุตซอลถ้าฟุตซอลผมผมยืนพอยืนได้อยู่ เอ้ก็ต้องแบบฝึกบ่อยๆอ่ะผมยังคุมแบบไม่ได้เลยเนี่ย เต้แต่ไปเตะห้าคนอยู่นะยืนยืนเซนเตอร์อยู่ไม่มีใครเข้า
มันไม่ต้องวิ่งเยอะพี่
บอลไม่ผ่านแล้วใช่บอลไม่ผ่านเลย แชมป์ตลอดเลย ยาวๆ
ห้าคนเนี่ยฟุตซอล
ห้าคนยืนยาวๆ
เออนึกว่าพี่เตะเจ็ดคนเห็นญาเทียมอ่ะ
อ๋อจะเรียมมากกว่า เอาเต้เป็นเพื่อนพี่ในเฟซเหรอ
<laughs> เปล่าไม่ได้ไม่ก็
อ๋อพี่ส่งรูปให้ดูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นทหารใช่ไหม
ผมเป็นทหารครับ
เออรู้เลย ระระดับผู้บัญชาการแล้ว
ไม่ถึงครับพี่ร้อยร้อยเอกเลยครับ
นายพลชาตรี
เออในพลเลยในพล
ไม่ไม่ถึงไม่ถึงครับพี่
เดียได้เตะบอลอยู่ใช่ไหม
เตะอยู่เตะแค่กับพี่แอนเนี่ย
เออเพราะ เห็นว่ามีแรงเตะอยู่วันนี้
โอ้โห
ตีแบดไง
เพิ่งตีแบตมา
ตอนแรกที่บอกว่ามาเตะหญ้าเทียมจับบอลไม่ได้เลยนะ
อืม
ตอนมาเล่นทีแรกๆอ่ะ
เออ
ป๊อกแป๊กป๊อกจับแล้วก็เด้งกระโดดกัน
ไอ้อย่าพาไปเตะ พาไปเตะรังสิตรอบเดียวพวกพวกบอลนี้ พาไปเตะฟิวเจอร์รอบหนึ่งเดียว่แทบร้อง
แต แปลกอย่างนะ คนที่เตะบอลเนี่ย
ครับ
ไปตีแบดเนี่ยแม่งบอกแบดเหนื่อยกว่าบอลเว้ย
อืม
โอ้ยถ้าถ้าจริงนะถ้าจะคน
เออ
คนบางคนนักบอลแล้วไปตีแบดเนี่ยบอกแบดแม่งเหนื่อยว่ะ
อืมเหนื่อยอะเอา อาจจะเป็นระบบหายใจหรือเปล่าฮะ
เออเหนื่อยว่าไม่ไหวเว้ย
ใช่มันหายใจไม่ทัน
ไม่ผมว่าแบต
แต่ไอคนนักแบดมาเตะบอลเนี่ยมันก็ว่าบอลเหนื่อย
เออ อ๋อ
นะมันก็บอลเหนื่อยบอลแม่งเหนื่อยเออ
น่าน่าจะระบบหายใจคนละแบบเลย
เหนื่อยทั้งหมดเลย
ก็คืออาจจะทักษะคนละแบบ
พี่พี่ว่าแบตดีกว่า
ใช่ใช่
เออ
มันหัวใจมันไม่กระชากแบบสูง
แต่แบดเนี่ยคือมันดีที่มันไม่เจ็บ
อ่า
นะ
ครับ
มันไม่เจ็บ
มันมันไม่ได้แบบปะทะมันไม่ได้ปะทะ
เล่นเล่นได้เล่นเล่นได้ยันแก่เอาอย่างนี้ดีกว่า
มันไม่ได้ปะทะเจ็บเข่าเต็มที่แค่เจ็บเข่า
ไม่ไม่ได้ฆ่า
พี่เล่นมาไม่เจ็บนะแบตอืม
ยังไม่เจ็บอ่ะ
แต่บอลเนี่ยเมื่อกี้แค่สปรินต์ปุ๊บน่องไปก่อนเลย
<laughs> เจ็บ
พี่เป็นตำรวจหรือเปล่าครับ
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
อ๋อทรงเหมือนเลย
ให้เปล่า เพื่อนเซ็งเล่นไหมเพื่อน
ไปเถอะ
เอาไม่เอา
เซ็ง
เอา
ให้นาเดียเป็นตากล้อง
ไม่จะให้ดูรูปรูปที่กวนพวกผมจะได้เออเผื่อสนใจ
กวนแบตใช่ไหมครับ
เนี่ยเมื่อวานเมื่อวานตีเราตีเสร็จเราก็ไปปาร์ตี้กันไงไปปาร์ตี้บ้านเขาในธนาคารอะไร
อืม
เนี่ยพวกเราก็ไปเล่น
อ๋ออย่างนี้แบบเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันเลยนะไม่ได้ตีแบต
เออเล่นกันจนเป็นเพื่อนอ่ะ
ก็ล้านะ
อาจารย์
มันไม่มีแรงวิ่งอ่ะ
ว่าเนี่ยอาจารย์เขาอยู่อาจารย์
อุ้ย
มันต้องแบบพักๆมาแล้วมา
เลิศเวอร์
เขาเขาทำโครงการไง
เป็นถังเงี้ยมาเล่น
อาจารย์เขาเป็นอาจารย์
เล่นวันล้าวิ่งไม่ออก
อธิการบดีที่ราชมงคล
อ๋อ
เออเขามาตี
แต่เนี่ยเล่นมา ก็เล่นวันศุกร์แล้ววันเสาร์
วันนี้เอาทุกอย่างเลยนะ
เมื่อวันอาทิตย์ก็ไปเตะ
แบตด้วยบอลด้วย
เออ
ตอนกลางวัน
เนี่ยสาวๆเยอะเลยนะ
เออ
เฮ้ยเดีย
ไปเตะ
น้องมาได้
น่าไป
เตะไอ้บางบัวทองอ่ะ
เลยสาวๆเออแล้วสาวม
เฮ้ยเดียน่าไปรุ่นเดียเต็มเลย
แล้วก็เตะวันนี้
ห้ามหก
แล้วก็วันนี้
เนี่ยเนี่ยสาว
ฝ่ายฝ่ายเต้มถ่ายกันเต้เต้ถ่ายหน่อยให้เดียคุยกัน
มา
อ่ะ
เอามา
ๆนี่ไม่กลุ่มใหญ่
เฮ้ยอ่ะ
นี่
อ่ะ
เด็กรุ่นรุ่นเดียนั่นเลยเนี่ย
เออเนี่ยสาวๆเนี่ย
เออ
แล้วหนูไม่ได้ตีเก่งนะ
ถ่ายถ่ายวิดีโอนะ
เออก็ไม่เก่งโอ้ลูกพี่ก็ไม่เก่งก็ไปนั่นนั่นกันเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวดูเนี่ยสาว
ไปดูได้ของเรา มีในยูทูบ
เนี่ยเดีย
เออ
ๆเออสาวๆมหกไอ้มหกมหาลัยมันรู้จักเขา
เย้ จะได้มีจะได้มีเพื่อน
ไปไม่หลับไปสักวันหนึ่ง
โอ้โหที่
ได้
เอางี้ถ้าตีเล่นเก่งอ่ะมหาลัยจะเข้าเนี่ยนะราชมงคลอ่ะเข้าฟรีเลย
งั้นเราไม่เตรียมแบ
เอา
อาจารย์เขาเอาเข้าให้เลย
ตละ
โอ้โห
ได้ทุนอีกไม่เสียตังค์อีก
นี่จะเรียนหมอไง
จะเรียนหมอค่ะ
อ่า อ๋อเรียนหมออยู่เหรอ
ไม่ค่ะจะ
จะเรียน
โอ้จะเรียนหมอก็
เรียน
จะมุ่งหมอ
ก็ก็โอเคเลย
<laughs>
ไม่ต้องไปเอาทุนแลเอานั่นแหละ
ตอนแรกนี่โรงเรียนสุพรรณมาเอาตัวแล้วฟุตซอล ไปเตะไอ้นักไอ้นักเขาเรียกอะไรนักกีฬาสุพรรณบุรีปะ
ไม่ไปอ่ะ
ไปอะไรจะเป็นหมอ
ไม่ได้ไป
เออ
เออโหต้องอ่านหนังสือต้องเรียนเรียนเก่งดิเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ย
เก่งๆ
เออ
บอก
ไม่ไม่ได้เก่งค่ะไม่ได้
บอกพี่ก็ไปสิ
เออดีแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ
หนูก็ต้องต้องเตรียมฟิตแล้วนะหมอนะ
โอ้โหก็
อ่านหนังสือแล้วใช่ไหมลูกโอ้คนแม่ง
โดนแย่
ส่งตั้งแต่เห็นพ่อเขาส่งตั้งแต่มสี่อ่ะ
ใช่ต้องลุยตั้งแต่ม สี่
ต้องลุยเลยค่ะ
นี่นะมสี่คือมห้านี่เรียนจบเรียนหลักสูตรมหกจบแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่
อ่า
แล้วก็มหกนี่คือทำโจทย์อย่างเดียว
ต้องต้องอย่างนั้นเลย ก็คือทำทำข้อสอบอย่างเดียวใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมเออทำข้อสอบอย่างเดียวเลย
กี้มันก็บ่นวิ่ง
นี่ก็อะไรนะ
เออ
ช่วงเพื่อนเขาหยุดกันก็เนี่ยทำโครงการกลาง
เออ
โครงงาน
คืนก็เรียน
นี่เรียนอยู่ที่ไหนลูก
วิทยาค่ะวิทยาวิทยาค่ะ
ฮะ อ๋อวิทยาวิทยา
ดาราขออนุญาตเดินผ่านกล้องครับ
เฮ้ยอย่าบัง กำลังถ่ายนักเตะ
ของเราก็มีหมอมาเตะอยู่สองคนนะ
เหรอนี่ไอเดีย
กวนกวนเราเนี่ย
นี่ไงถามแนวทาง
เออหมอเตะสองคนนะ
นะคะ
นี่ไอเดียถามพี่หมอเลย อยากเข้าหมอทำไง
เฮ้ยผมไม่ได้หมอ
วันไหนไม่รู้หมอ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มาใช่ไหม
ผมไม่ได้หมอโอ้มีมีแต่หมอไม่ได้มาหมอจะมาวันพุธ
อ๋อ
เตะเตะวันไหนมา
เอ้ยวันศุกร์วันศุกร์พูดผิดพูดผิด
มีมันศุกร์สามทุ่มเตะกับกลุ่มพี่เขาแล้วผมก็เตะวันเสาร์ทุ่มหนึ่งด้วย
ศุกร์พี่มีห้าคน
มีวันเสาร์ทุ่มหนึ่ง แล้วก็บางทีก็มีวันอังคารแล้วแต่จะรวมได้พี่
วันเสาร์เราก็เตะได้อยู่นะ
นี่นี่อาทิตย์เตะกี่วันเนี่ย
ได้
โอ้อาทิตย์นี้ผมเตะสามวันเลย
โอ้โหฟิตเว้ย
เตะมาตั้งแต่วันศุกร์กับพี่แล้ววันเสาร์ที่นี่ทุ่มหนึ่ง
โอ้ อ่า
วันอาทิตย์ผมเตะบางบัวทอง
โอ้
แล้ววันจันทร์ผมก็เตะนี่
วันเปียวอ่ะแรง
เดี๋ยวจะพักแล้วเดี๋ยวเตะที่ส่งมาบ้านแล้ว มันล้าล้าแล้ว
พี่สงกรานต์เดี๋ยวพานาเดียไปเตะบ้านพี่
โอ้
เออ
พาไปเตะบอลศิษย์เก่าโรงเรียน
จังหวัดไหนนะพี่
ฮะ
จังหวัดไหน
พี่โลก เดี๋ยวพานาเดียไปโชว์ตัวหน่อยให้เขาฮือฮาหน่อยผู้หญิงเตะบอล
เออ
เตะเตะบอลศิษย์เก่าไง ตอนแรกว่าจะไม่เล่นแล้ว พอดีมันจะมีบอลศิษย์เก่าก็เลยจะต้องหาสนามรองหน่อยละ ไม่งั้นเดี๋ยวไปเตะจริงตาย
บอลกี่คนนี่
ตอนแรกมันคุยกันเจ็ดคนนะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยได้
โอ้โห
แต่ว่าตอนหลังอ่ะ พี่คุยกับมันอยู่ให้มันเปลี่ยนเป็นฟุตซอล
อ้าวใครออกวะ
เอามาแล้วปะ
แดงเอ้ยใครออกวะ
เหลืองมั่ง
เหลืองเหลืองเหลืองอ่ะเหลือง เงินลงครับ
เดี๋ยว เก็บโค้ก มือถือพี่อยู่ไหน ดูที่มีมือถือพี่ป่ะ
บอมี
ไอ้ปลาพี่ไปไหนมาเนี่ย เมื่อกี้ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นเหรอ อ๋อเมื่อกี้เล่นเหรอ
ทำหน้าที่อยู่ บอยสู้ได้
แดงอีก พ่อพาพ่อไปไหนพ่อจะเหนื่อย
แม่งขาอ่อนหลายจังหวะแล้วเนี่ย
พอละ
เอาพี่เอล